คลิปนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอักขระเลขยันต์กับ พระอาจารย์คมอนุตโลนะครับ
อนุตตโร
เจ้าวาดวัดป่านาเจริญอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีนะครับกราบนมัสการนะครับ
อาเจริญพรโยมไตรเทพ
ก่อนอื่นนะครับ คือการนั่งเก้าอี้แบบนี้นะครับ ผมไม่บาปนะครับ หลวงพี่ไม่อาบัตินะครับ
อนุญาตอนุญาต
อันนี้เพราะว่าเป็นคนละอาสนะกันนะครับ คือต้องตามสภาพนะครับ คือถ้าเราเจอพระ ยืนเราคุยยืนกับพระได้ เราเรา ให้อย่างนี้เขาเรียกว่าคนอะละอาสนะกันนะครับ ถ้าคนเข้าวัดบ่อยๆเนี่ยจะเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าคนไม่เคยเข้าวัดนะครับนั่งเสมอพระ
ใช่
<laughs> นี่นะครับ พระอาจารย์ครับก่อนอื่นนะครับ พระอาจารย์เป็นพระนักสักยันต์ยังไงครับ พระอาจารย์
เมื่อก่อนก็เคยสัก
ครับผม
แต่ก็ยกเลิก
ครับ
ไม่สักเลิกสักนะ
สักสักแล้วมันเหนียวหรือคนมันมันเกเรขึ้น
มันมันตัดอนาคตเขา
มัน
ยันของครูบาอาจารย์ดีหมดแต่อย่าอย่าไปท้าอย่าประมาท
ครับ อย่าประมาท
นะฮะตั้งอยู่ในศีลธรรมยันนั้นจะคง
พระอาจารย์ อย่างนั้นจะคง
จะคงดี
สำนักของอาจารย์นิยันตัวไหนเจ๋ง
ก็ส่วนมากเป็นยันเมตตาแคล้วคลาด
ยายาเมตตาแคล้วคลาดมีข้อห้ามข้อปฏิบัติยังไงครับของสำนักนี้
ใช่ อย่าล่วงเกินผู้มี อุปการะคุณคือบิดามารดา
อย่าด่าพ่อล่อแม่
ใช่
อย่างเช่นคำว่าอุทานว่าแม่ง
อ่า
พ่อมึงอะไรเงี้ยคือเราเราเอาอุทานเฉยๆนะครับ
ใช่ เออ
อันนี้เป็นการด่าพ่อล่อแม่แล้ว
เออใช่พระพุทธเจ้าทรงอย่าล่วงเกินผู้มีพระคุณ
แค่พูดถึงเนี่ยนะครับถือว่าเป็นการด่าพ่อล่อแม่
มัน เสื่อมนะเสื่อมพุทธคุณ
ครับผม คือยันเสื่อมของเสื่อมนะครับ
อ่ายันเสื่อมของเสื่อม
อันนี้พระอาจารย์พระอันนี้คืออะไรครับพระอาจารย์
อันนี้คือยันเทพสริกา คือ ไม่เหมือนใคร
ครับผม
เป็น
เทพสาริกา พระอาจารย์ทำไมต้องต้องเรียกว่าเป็นเทพสาริกาครับพระอาจารย์
ไม่ สาริกาก็บ่งบอกว่าทางเมตตานิยม
ครับถ้า
เมตตาทางนิยมคือยันสาริกาก็เป็นยันนิยมอันนี้คือเป็นเทพ คือเป็น
ตัวสาริกานกสาริกา
นก นกสาริกาเทพสาริกา
ครับผม พระอาจารย์ครับพระอาจารย์บรรจุยันอะไรเข้าไปบ้างครับเดี๋ยวเราจะไล่ทีละตัวนะครับ
เออ
เพื่อที่จะเป็นความรู้สำหรับคนชอบเขียนยันนะครับหรือ
อ่า
จะได้มีความรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ อ่ะยันยันหลักที่พระอาจารย์ว่าเฮ้ยตัวนี้ต้องเป็นผ้ายันเทพสาริกานี้ยันหลักคือยันตัวไหนครับพระอาจารย์
นี่
ครับ ครับผม
อันนี้คือหัวใจ
ตรงเท้าเนี่ยนะครับ
หัวใจมนุษย์หัวใจหญิงหัวใจชาย
ครับผม
นี่จะอยู่ร่วมกัน
ว่าไงครับพระอาจารย์
โอม
โอม
มนุษย์ยัง จิตตัง
โอมมนุษย์ยังจิตตัง
นี่คือหัวใจมนุษย์
ครับผม
จิตตัง
ครับผม
ปุริโส
ครับ
จิตตังภคินิเมหัวใจหญิงหัวใจชาย
ครับ
จิตจิตตังปุริโส
ครับผม
จิตตังภคินิเมอันนี้เป็น
ครับ
เป็นตัวขอม
ตัวขอม
อ่าตัวขอมเรียกว่าตัวขอม
ครับผม
อันนี้คือหัวใจมนุษย์หัวใจหญิงหัวใจชาย
ครับ
อันนี้คือ
ครับ
เพราะว่าทุกคนเกิดมาต้องมีหัวใจอยู่แล้ว
ครับ
นี่เป็นเป็นตัวตัวขอม
ครับ
อักขระตัวขอมโอมมนุษย์ยังจิตตัง จิตตังปุริโส
ครับ
จิตตังภคินิเม
ครับ
หัวใจหญิงหัวใจชาย
ครับ จากนั้นในในตรงปีกนก ตรงปีกนกนี่คือยันอะไรครับ
อันนี้ก็คือยันพระไตรปิฎกมะอะอุเมตตาและแคล้วคลาด
มะอะอุนะครับ เราจะเห็นในทุกทุกตำราทุกทุกผืนนะครับ
มะอะอุ
จะมีจะมีตัวนี้มะอะอุ
เออ เออ เออเออมะอะอุ
ครับผม
มะอะอุ
จากนั้นตรง
มะอะเมอุ
เราจะพูดไปคร่าวๆเฉยครับมีมีมียันหลายชุดนะครับ ตัวนี้ครับ
อ่ายันหลายชุด
ถัดไปตรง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 ที่พระอาจารย์ชี้นั่นคืออะไรครับ นี่ตรงตรงปลายพอดีอะตรงนั้นนะครับ
อิจะขมะ
อิจะคะมะ
ใน เป็นเมตตาเหมือนกัน
เป็นเมตตานะครับ นี่นะครับโอเค ที่เหมือนหน้าองค์พระนี่คืออะไรครับพระอาจารย์เป็นองค์พระหรือเป็นหน้าอะไรครับ
อันนี้เป็น ทำเป็นเป็นหน้าหน้าเมตตาหน้าพุทธเมตตา
หน้าพระพุทธเมตตา
พุทธเมตตาเป็นเป็นเป็นหน้ายันก็นี่แหละคือณ
ครับผม ครับ
ตรง
ครับ
ดวงตาเนี่ยจะคืออิติ
อิติ
เป็นบ่อเกิดแห่งมนต์
คือพระอาจารย์ทำไมต้องใช้ใช้ตัวอิติใส่ดวงตา
อันนี้เป็นยันของครูบาอาจารย์
ครับผม
ใส่ดวงตาอิติเป็นบ่อเกิดแห่งมนต์
ครับ
ก็เหมือนกับพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ
ครับผม
เป็นบ่อเกิดแห่งมนต์ก็คือขึ้นก่อนคำว่าอิติปิโส
ครับ
นี่นี่อย่างนั้นนะ อิติ นะ โม พุท ธายะอยู่ปาก
ครับผม
อ่า อิตินะ
นะโม
โม
พุทธายะ
พุทธายะ ยะอยู่ที่ปากคือเป็นพระคาถาเป็นใหญ่กว่าเพื่อน อ่าพระคาถา
ครับ จากนั้นครับเหมือนเหมือนองค์พระเนี่ยพระอาจารย์เขียนในตัวนี้ที่ที่อยู่ด้านด้านขวานู้นนะองค์ตัวอันข้างบนนะ
นี่นะ
ที่ครับที่เหมือนองค์พระเนี่ยนะครับคือยันอะไรครับ
อ่า อันนี้คือยันนะโมพุทธายะ
นี่นะครับคือการแล้วแต่ใครจะออกแบบนะครับนะโมพุทธายะ
อ่าแล้วก็ อ่านะนี่นะโม อ่าพุทธ แล้วก็ทาแล้วก็ยะ
นี่คือคือแล้วแต่ใครจะนี่ออกแบบเป็นองค์พระเลยนะครับ
ล้อม จินตนาการและก็มโนภาพ
ครับผม
นะแต่จินตนาการมโนภาพนะโมพุทธายะ เราเขียนเป็นเป็นตัวขอมอ่าเป็นตัวขอม
ครับผม
อ่านะ โม พุทธอยู่ข้างในทาแล้วก็ยะ
ครับผม นี่นะครับเขียนเป็นรูปองค์พระเลยจริงๆแล้วเป็นนะโมพุทธายะ
ใช่แล้วก็
พระเจ้าห้าพระองค์
แล้วก็หัวใจพระไตรปิฎกเหมือนเดิม
ครับผม
อ่ามะอะอุข้างล่าง
อ่าอีกด้านหนึ่งก็เขียนเป็นเหมือนพระพุทธรูปเหมือนกันนะครับยันอะไรครับพระอาจารย์ตัวนี้โอ้
อ่า อันนี้ก็ยัน อ่า พระคาถาห้าพระองค์
เหมือนกัน
อ่าคาถาห้าพระองค์
คือคือนะโมพระพุทธายะเขียนเป็นรูปพระอีกแบบหนึ่งนะครับ
อ่านะโมอ่านะโมพุทธายะ
ครับ
อ่านะมะอะอุก็เป็นเมธาตุ
ครับผม
อ่า
นี่นะครับยันยันรูปพระนี่เขียนได้สองแบบนะครับนะโมพุทธยะแล้วแต่ใครจะเขียน
อ่า
ครับผม อ่ะพระอาจารย์ครับที่มีในตารางที่เราเห็นนี่ที่เราจะไปดูนี่นกคุ้มที่มีนกคุ้มด้วยยันอะไรครับ
อันนี้ยันกันไฟ
ยันกันไฟ
ป้องกันอัคคีภัย
ครับ
ป้องกันอัคคีภัย
ในอดีตนะครับเขาเชื่อว่าทำไมถึงถึงเป็นเชื่อว่านกคุ้มยันนกคุ้มป้องกันภัย
ยันนกโบราณนะ
ครับผม
ถ้ามียันนกคุ้ม
ครับ
จะป้องกันไฟไหม้
ไฟไหม้
ไฟไหม้บ้าน
ครับผม
อัคคีภัยเนี่ย
มีอักขระตัวไหนเป็นตัวสำคัญครับอาจารย์ถ้าเป็นยันนกคุ้มเลยอ่ะ
อันนี้เราเป็นเป็นหัวใจ
หัวใจนกคุ้ม
แค่หัวใจนกคุ้ม
เดี๋ยวเราจะพระอาจารย์ว่าไงครับ
ก็เป็นคาถาสวด
เป็นคาถาสวด
เออ ก็เป็นคาถาสวด
ครับ
ไอ้คาถาสวดที่ไอ้ ที่สวดแต่ถอดออกมาเป็นเป็นหัวใจแล้วมามาลงเป็นตัวยัน
ครับผม
เป็นยันในในการไฟไหม้
กันไฟไหม้นะครับ
การไฟไหม้
คือคือใครเอาไปใช้เนี่ยทุกสำนักใช้ตัวนี้นะครับ
อ่าทุกสำนักยังเหมือนกัน
ถ้าสำนักตัวนี้นะครับแล้วนกคุ้มตัวล่างนี้ที่เห็นอยู่นี้เป็นอะไรครับอาจารย์
อ่า อันนี้ก็เป็นเป็นการการไฟเหมือนกัน
กันไฟเหมือนกัน
การไฟยันกันไฟ
นี่นะครับยัน
อัคคีภัย
ยันกันไฟกันอัคคีภัยนะครับ
อัคคีอัคคีภัยพวกนี้เป็นยันยันนกคุ้ม
ครับ นี่พญานกคุ้มครับที่เราเห็นนี่นะครับเวลาเวลาเราซื้อผ้ายันบูชาผ้ายันนะครับเราจะรู้เลยว่าผ้ายันนี้เขาเขียนออกมาในเชิงไหน
อ่า
ครับผมอ่า เราจะมาดูตรงหัวมุมขวามือสุดนี่ขวามือล่างสุดนี้ครับอาจารย์
ตัวไหน
เนี่ยตัวนี้ครับมีกลุ่มยันอะไรบ้างครับ
นี่นะ
อันล่างด้านล่างนี่แหละครับอาจารย์
นี่นะ
ครับผม อ่ะอย่างตัวที่พระอาจารย์ชี้เนี่ย คืออะไรครับ
อันนี้ก็เป็นยันคือกันยันป้องกันภัย
ป้องกันภัย
เออป้องกันภัย
ครับผม
แคล้วคลาดพวกนี้
ไอตัวกลมๆนี่พระอาจารย์อ่านว่าอะไรครับตัวนี้
เป็นนะ
นะ
เออเป็นนะ
ล้อมรอบด้วยอะไรครับพระอาจารย์
นะแคล้วคลาด อิติ
นะอิติ
อืมอิติ
ครับ
อันนี้มีมา
อิติมีมาใช้ตรงๆเลย
มา อ่าอิติมีมา
ครับ
อ่าอิติมีมา
นี่ครับ อ่ะเราจะดูไปที่หางพญานกคุ้งนะครับ ที่หางเลยเนี่ยอาจารย์ลงยันอะไรไว้ครับ
นี่ อินะ ปิ
อินะ
ลิรัง
อินะปิลิตังนะครับ
อ่า เป็นเป็นหัวใจ
ครับผม
อ่า
เป็นหัวใจอีกทีนะครับ
กะมะมะ
อ่ะ สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ
นะมะอะอุ
นี่สุริยันจันทราบนหัวองค์พระบนหัวดอกบัวเนี่ยตัวนี้คือหมายหมายความว่าไงครับอาจารย์ที่ตัวนู้นนะครับที่ที่เป็นสีอันนั้นนะครับ
เออ
อันนี้ยันสุริยันจันทรา
สุริยันจันทรา
ครับ
เหนือโลก
เหนือโลก
นี่เป็นยันเป็นยันเหนือโลกเหนือโลก
พระอาจารย์ครับลงตัวนี้เราต้องบริกรรมตัวไหนครับ
ไหน
ยงยงสุริยันจันทราเนี่ย
อันนี้ก็บริกรรมพระคาถามีมีจำพระคาถาอยู่
ครับผม
อ่ามีมี
อ่าอ่าด้านขวาของยันสุริยันจันทราคือยันอะไรครับพระอาจารย์ตัวนี้ ครับ
พุทธสังมิ
พุทธสังมิ
อิสปะมิ
อิสะปะมิ
อิสวาสุ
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 อันนี้
อิสวาสุ
ครับ
สัจจะ วิ ปิ ปะสุเมอุ
ครับผมนี่ ครับ พระอาจารย์ครับทำไมถึงเรียกผ้ายันพญานกคุ้ม
อันนี้เป็นเทพสาริกา
เป็นผ้ายันเทพสาลิกานะครับ
ผ้ายันเทพสาริกาอันนี้ก็คือป้องกันไฟคือมันจะ มันจะดีคุ้มหมดอ่ะ ครอบจักรวาล
คือการเขียนยันแต่ละสำนักนะครับเขาจะเขียนไว้ครอบจักรวาล
ใช่ ครอบจักรวาลเลย
อย่างกับถ้าใส่นะโมนะโมพุทธยะไปนี่
ป้องกันทุกอย่าง นะมันครอบหมดละเป็นใหญ่
นี่พระผืนเนี้ย
เป็นใหญ่กว่าพระพระคาถาทั้งปวงนะโมพุทธายะนี่เป็นใหญ่กว่าพระคาถาทั้งปวง
ครับ อันนี้พระอาจารย์เขียนไว้เมื่อวันที่สิบหก
นะ
ธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ใช่ปีห้าเจ็ด
เกือบสิบปีที่แล้วนะครับ
ใช่
พระอาจารย์ คือปกติเขียนได้บ่อยไหม
ก็ เขียนกลางคืน
เขียนกลางคืน
ห้าทุ่มถึงตีสาม
ห้าทุ่มถึงตีสามจิตที่เป็นสมาธิ
ใช่ จิตที่เป็นสมาธิ
อาจารย์พระอาจารย์ไม่ต้องออกแบบคร่าวๆหรือถึงก็เขียนได้เลย
ก็ขึ้นโครงเขาก็เขียนเลย
ขึ้นโครงไว้แล้วก็เขียนเลยนะครับ
เพราะไม่มีแบบ แบบไม่มี
ครับผม
แบบไม่มี
นี่นะครับ
ขึ้นโครงแล้วก็เขียน
ผ้ายันผืนนี้นะครับพระอาจารย์จะเปิดให้บูชานะครับ เป็นกระดาษยันนะครับถ้าเป็นเอาเปลือยๆเลยนะครับผืนละเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับถ้าใส่กรอบสำเร็จอย่างที่ได้เห็นเนี่ย สามพันเก้าสิบเก้า นะครับขอค่าส่งถึงค่าส่งประมาณร้อยหนึ่งนะครับหรือ สองสามร้อย ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับแล้วก็พระอาจารย์เบอร์พระอาจารย์เบอร์อะไรครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสามนะครับ
ห้าหกสาม
ศูนย์เก้าสาม ห้าหกสาม
เก้าสามแปดสาม
เก้าสามแปดสาม นะครับ ปัจจัยที่พระอาจารย์ได้มานะครับโน่นจะไปสร้างโบสถ์ที่ยังค้างคาอยู่ พระอาจารย์ครับอากูติ ไม้ตะเคียนเนี่ย
อ่า
สร้างเสร็จยังทุกวันนี้
เสร็จหมดแล้ว
เสร็จหมดแล้วมีต้องอะไรต้องปรับปรุงไหมครับ
อ่า ก็เหลือแต่พวกทาทาสีพวกฝาข้างนอก
ทาทาสีฝ้าเพดานข้างนอก
ฝาเพดานข้างนอกนี่กับด้านบน
ครับผม ไม้ส่วนไม้ส่วนที่เหลือจะไปทำอะไร
อันนี้เป็นสร้างกุฏิให้พระ
มีมีแผนจะสร้างกุฏิให้พระ
สร้างกุฏิตีให้พระ หลังปีใหม่ ปีหกหก
เดี๋ยวก่อน <laughs> หลังปีใหม่ปีหกหกนะครับ พระอาจารย์ หลังทำไมวางแผนยาวขนาดนี้หรือปัจจัยหายาก
ก็ต้องต้องหาไม้ไปก่อน
หาไม้ไว้ก่อน
หาไม้ไปก่อน
พระอาจารย์ไปหาไม้ที่ไหนทุกวันนี้
ก็ญาติโยมแผ่จากญาติโยม ให้ญาติโยมเขาบริจาคมา
คือเป็นไม้หัวไร่ไปนา
ใช่ไม้ยืนต้น
เป็นไม้ยืนต้นหัวไร่ไปนาพระอาจารย์คุณภาพดีไหมไม้พวกนี้
ดีเป็นพวกไม้เต็งหลังพวกนี้
เป็นไม้เต็งรังนะครับ
แข็ง อ่าแข็งพวกนี้
อ่าเดี๋ยวจะ
เป็นไม้ยืนต้น
พระอาจารย์พระ
ญาติโยมเขาบริจาคก็ไปไปช่างเลื่อยเลื่อย
ถ่ายถ่ายไปใต้ เราอยู่ที่ใต้กุฏิ
เออ
ไม้ตะไม้ตะเคียนนะครับ นี่พระอาจารย์มีต้นไหนเฮี้ยนบ้างอย่างเนี้ย
ไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มี
ไม่มีต้นไหนเฮี้ยนเลยนะครับ พระอาจารย์อันนี้ตายอยู่ในน้ำ
อยู่ในน้ำ
อ่ะอย่างต้นที่ต้น
อ่าในอยู่ในน้ำหมด
อย่างต้นที่เห็นเนี่ยครับอยู่ต้นเนี้ยต้นนี้ต้นนี้ได้มาจากไหนครับ
อ่าใน ในน้ำหมดเนี่ย เขื่อนสิรินธร มาจากเขื่อนสิรินธร
ไม่ได้ตายยืนต้นเป็นไม้เก่า
ไม้อยู่ในใต้ดิน
อันนี้อยู่ใต้ดิน
ใต้ดินมันโค่นลงอยู่ในใต้ดินใต้น้ำใต้ทราย
อันนี้อยู่ใต้ทรายนะครับ
ใช่
นี่พระอาจารย์ฝ่าจะเอาขึ้นมายากไหม
ก็ยากนะก็เป็นวันนะกว่าจะเอาขึ้นมา
เป็นวัน
ต้องใช้เครื่องลากขึ้น
ครับพระอาจารย์คิดยังไงครับตอนที่ตอนที่จะจะทำหรือ ไม่รู้จะทำอะไรดีหรืออยาก
คือ
ก็แนวแนวคิดแบบว่าพระอาจารย์ไปได้ได้แรงบันดาลใจจากที่ไหนครับ
คือ คืออยากสร้างแปลกๆแปลกตาแปลกเพื่อน
ครับผม
สร้างที่สร้างยาก
ทำ
คนอื่นแล้วสร้างสร้างยากเพราะไม้มันเราไม่ได้ไปตัดไม้ยืนต้นเราหาไม้ธรรมชาติ
หายาก ครับ ไม้ที่ล้มอยู่ในพระอาจารย์
อ่าอยู่ใต้น้ำใต้โคลน
มีมีที่ล้มอยู่ในบนบกไหม
ไม่มี
ไม่ไม่ในในหนองน้ำใกล้บ้านใกล้วัดมีไหม
มีแต่ลำโดม
ลำโดม
อ่าลำโดม
ลำโดมตรงเนี้ยนะ
อ่าแต่อยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างหลังเนี่ย
อ่าเป็นแม่น้ำต้นน้ำ
เป็นต้นน้ำ
อ่าต้นน้ำเรียกว่าลำโดมแม่น้ำโดม
แม่น้ำโดมยังยังมีเยอะไหมครับหรือนานๆถือถึงมันดินชะล้างถึงจะเห็น
มันมันถมดินโคลนมันถมไปหมด
ครับ
ดินโคลนไปถมไปหมดนะ
เว้นแต่เขาหาปลาหรือหาอะไรเจอ
อ่าใช่หาปลาไปเจอแล้วก็เขามาบอกให้ไปขุดขึ้น
พระอาจารย์เคยออกเดินเดินไปหาแบบดุมๆเลยไหม
ก็ไปหาเหมือนกัน
ได้ไหม
ก็ได้มาหลายต้น ไปหาตามแม่น้ำลำโดม
ตอนที่มันแห้ง
อ่าตอนที่น้ำลดน้ำแห้งไปหา
พระจะ
ก็เจอ
ไปหาแล้วต้องขออนุญาตใครไหมตอนขอเอาขึ้น
มันไม้สาธารณะ
ครับผม
ไม่มีเจ้าของ อยู่ในใต้น้ำใต้ดินใต้โคลน
ใต้โคลน
ใช่
เราอาจจะขอแจ้งเจ้าหน้าที่นิดหน่อยว่าเราจะเอาไม้นี้ไปวัด
อ่า ก็แจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็ก็ให้ความร่วมมือด้วยดีนะ
ครับ
ก็ถ้าไม้พระอาจารย์เอามาเลยเขาบอก
พระอาจารย์ครับที่เจอยาวๆสุดกี่เมตรครับ
ก็ประมาณยี่สิบเมตร
ต้นเดียว
ต้นเดียว
ยี่สิบเมตร
ยี่สิบเมตร
ความใหญ่ขนาดไหนครับ
โอ้นี้ท่อนปลายสุดเนี่ยไม้ตัวนี้ยี่สิบเมตรนี่
ไม้ต้นนี้นะครับยี่สิบเมตรเป็นท่อนปลายนะครับ
อ่านี่ อ่า ท่อนปลายสุดเลยเนี่ย
ท่อนปลายของไม้นะครับนี่
อ่าไม้ต้นต้นนี้ยี่สิบเมตรก็
ตัดได้กี่ท่อน
ต้นใหญ่เขาพวกช่างเขาเขาตัดแล้วเขาเลื่อยเขาเลื่อยเป็นแผ่นเป็นโซฟา
เอาไปขายเหรอ
ไม้ เขาไปขาย เขาเลื่อยไปขายแล้วก็ให้แต่ท่อนปลายมา
<laughs> คือคือเป็น เขาให้แต่ท่อนปลายมานะครับ
อ่าอ่าบริจาคท่อนปลายมานี่ปลายสุดนี่ไม้ตัวนี้ยี่สิบเมตรใหญ่
นี่นะครับ
เส้นผ่าศูนย์กลางก็หนึ่งเมตร เมตรยี่สิบนะ
เส้นผ่าศูนย์กลางเมตรยี่สิบ
ใช่ใหญ่จริงๆไม้ตัวนี้ใหญ่และยาว
ครับผม
อายุก็คงจะหลายร้อยปีไม่ต่ำกว่าเจ็ดแปดร้อยปีขึ้น
ครับผม นี่นะครับพระอาจารย์ใต้นี้มีเสากี่ต้น
ไหนทั้งหมดสามสิบหกต้น
นี่นะครับที่เราเห็นอยู่นี้เสาสามสิบหกต้นนะครับ
นะ ใช่
มาเยี่ยมชมกันได้นะครับ มีมีใครเคยมาขูดขอหวยไหมพระอาจารย์
ไม่ค่อยมี
ไม่เคยมี
ไม่ค่อยมี
นี่สามสิบหกต้นนะครับถ้าแป้งเตรียมแป้งมามันต้องโดนสักต้นหนึ่งนะเนี่ย นี่เห็นนะครับ ด้านล่างของกุฏิไม้ตะเคียนนะครับ ไม้ตะเคียนร้อยปีนะครับ นี่ เปิดเปิดเข้าชมทุกวันนะครับเข้ามาชมความ มนต์ขลัง มนต์ขลังเสน่ห์มนต์
มนต์เสน่ห์มนต์ขลัง
เสน่ห์มนต์ขลังของไม้แต่ไม้นะครับไม่ได้ทาสีดำเลยนะครับ นี่ พระอาจารย์เดี๋ยวนี้ถ้าทำถ้าทำนี้ลงทุนไม่ได้ยากแล้ว
ก็ลงทุนก่อสร้างจ้างพวกช่างเขาแล้วก็ช่วยกันบ้างนะ
ครับผม นี่นะครับถ้าสนใจผ้ายันพระอาจารย์เบอร์อะไรครับพระอาจารย์
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าหกสาม
ห้าหกสาม
เก้าสามแปดสาม
เก้าสามแปดสามนะครับพระอาจารย์คมนะครับ พระอาจารย์คมมนขลัง นี่
คมมนต์ขลัง
อาจารย์คมมนขลังนะครับไปคล้องกับพระอาจารย์คมไตรเวท นี่นะครับก็สามารถร่วมบุญบูชา เงินไม่ได้ไปไหนไม่ได้ผ่านในหน้าไม่ได้ผ่านทางช่องนะครับ โทรคุยกับพระอาจารย์โดยตรงนะครับ ถ้าเป็นผืนเปลือยไปใส่กรอบเอาเองนะครับ อันนี้ราคาส่งถูกหน่อยเพราะเอาผืนเปลือยเดี๋ยวเราจะม้วนให้ ผืนละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่ถ้าใส่กรอบแล้วนะครับ
ใช่
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่าส่งโทรมาทีนะครับว่าประมาณ สองถึงสามร้อย นะครับเดี๋ยวจะห่อส่งไปถึงบ้านให้
อ่า
ปัจจัยทั้งหมดนะครับร่วมสร้างอุโบสถที่ยังไม่เสร็จ คือสร้างไปแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับเผื่อคนชมคลิปนี้อยู่ในต่างประเทศผ้ายันอันนี้พระอาจารย์เขียนขึ้นเองกระดาษยันเขียนขึ้นเองนะครับ
เขียนด้วยมือ
เขียนด้วยมือนะครับแต่เอาไปขยายให้ใหญ่โดยการกระบวนการปัจจุบันคือซีล็อก
อ่า อ่า
นี่นะครับพระอาจารย์ต้องเสกไหมพวกนี้
ต้องปลุกเสกแหละเข้างานพุทธาภิเษกไปแหละ
พระอาจารย์เข้างานพุทธาภิเษก
ใช่
จัดจัดที่ไหนหรือไปฝากที่วัดอื่น
จัด จัดที่วัด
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 คือเคยจัดปีไหนครับพระอาจารย์
ก็ สามปีก่อนเมื่อสามปีก่อน
สะ เมื่อสามปีก่อนนะครับ
ก่อนโควิดก่อนโรคโควิดเข้ามา
พระอาจารย์ช่วงโควิดนี้คนมาช่วยทำบุญต่อเนื่องไหมหรือก็
ก็มาเรื่อยๆญาติโยมมาเรื่อยๆมา
ครับผม คือสบายใจได้นะครับหลวงหลวงพระอาจารย์คมเป็นพระนักพัฒนานะครับเดี๋ยวผมจะมาคอยสอดส่องดูพฤติกรรมให้ ว่าทำจริงหรือเปล่า ถ้าผ่านมาผมจะมาดูเลยครับ
อืม
ถวายเงินไปพระอาจารย์สร้างจริงหรือเปล่า
ไหนก็ช่างก็กำลังช่างครับ
<laughs> เราจะมาตรวจไม่ใช่ตรวจสอบนะครับมาติดตามความคืบหน้านะครับ กราบนมัสการพระอาจารย์ครับผม
อ่าเจริญพร